ซอลาซอ ฟา ฟา มี ตัวเดิมมี ฟา มี มีด้วยมี ใช่ แล้วก็เล กับทีแฟลตเล กดค้างไว้เล เล ลา ซอ
ลา
อ่าแล้วก็เหมือนเดิมลา แล้วก็กลับมาเจอตัวนี้พอดีลา อ่าฮะ ลาเหมือนเดิมไงลา ใช่ ซอ ลา ฟา
ตั้งอย่าบัง
ซอลา
อะไรต้องปิดเสียงอยู่
เลไหม ฟาซอลา
ดูไม่มีเสียงเลย
ฟา ฟาซอ ลา ซอ
อย่า
ซอ ซอด้วยซอ ฟา
ขอโน้ตพัง
ใช่นั่นแหละ ฟา มี เลกับเล โอเค ได้ครับแต่ว่าต้องทำช้ามากๆเลยนะคือต้องทำช้าเลย เพราะว่าสองมือจะแปลกประหลาดมาก พอเราเล่นมือเดียวมันจะง่ายมากเลยใช่ไหมแต่พอสองมือปั๊บอะไรไม่รู้ มันไม่พร้อมกันปอนใช่ไหม อ้าวลองซ้อมแค่ตรงนี้